สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนที่หลงระเริงในกิเลส เรื่องของพี่น้องท้องเดียวกัน ที่คลานตามกันออกมาแท้ๆ แต่สุดท้ายต้องมาห้ำหั่นกันเอง เพียงเพราะเศษกระดาษที่เราสมมุติเรียกมันว่า เงิน ท่านเชื่อไหมครับว่า ในวันที่สัปเหร่อไปทำพิธีศพชายคนนี้ มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนทั้งศาลาวัดต้องขนลุกซู่ ไม่ใช่เพราะศพเน่าเปื่อยหรือมีกลิ่นเหม็นสาบสางแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะดวงตาของศพครับ ดวงตานั้นเบิกโพลงแข็งกร้าว จ้องมองเพดานศาลาเขม็ง สัปเหร่อพยายามจะลูบปิดตาให้ถึงสามครั้ง แต่เปลือกตานั้นกลับเด้งเปิดขึ้นมาสู้มือทุกครั้ง เหมือนกับว่าเขากำลังหวงอะไรบางอย่างจนวินาทีสุดท้ายของวิญญาณ อะไรที่ทำให้เขาตายตามไม่หลับ ตามผมมาครับ ย้อนกลับไป ครอบครัวนี้มีลูกชายสองคน คนพี่ชื่อเฮียเม้ง คนน้องชื่อโกตี สมัยเด็กๆสองคนนี้รักกันมากครับท่านผู้ฟัง มีขนมชิ้นเดียวก็แบ่งกันกิน มีเรื่องมีราวใครมารังแกน้อง พี่ชายก็กระโดดเข้าขวาง ภาพจำของชาวบ้านร้านตลาดคือ พี่จูงมือน้องเดินไปโรงเรียนไม่เคยห่างกัน แต่พอวันเวลาผ่านไป พ่อแม่แก่เฒ่าล้มหายตายจาก ทิ้งมรดกไว้ก้อนใหญ่ เป็นที่ดินทำเลทองใจกลางเมือง มูลค่านับร้อยล้านบาท ท่านเอ๋ย โบราณเขาว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใคร มันเป็นเรื่องจริง จากพี่น้องที่เคยป้อนข้าวป้อนน้ำกัน พอเห็นตัวเลขในโฉนด แววตาที่เคยมองกันด้วยความรัก มันเปลี่ยนไปครับ เฮียเม้งผู้เป็นพี่ เริ่มคิดว่าตัวเองดูแลกงสีมานาน ควรจะได้มากกว่า ส่วนโกตีคนน้องก็คิดว่าพ่อแม่สั่งเสียไว้ให้แบ่งเท่ากัน ความขัดแย้งเริ่มก่อตัว จากเสียงคุยกันในบ้าน กลายเป็นเสียงตะขอก จากเสียงตะขอกกลายเป็นเสียงทุบโต๊ะ และสุดท้าย มันกลายเป็นเสียงของทนายความ เรื่องราวมันน่าเศร้าตรงนี้ครับ เฮียเม้ง โดยความโลภที่มันบังตา แกไปจ้างทนายฝีมือดี ซิกแซกเอกสาร อ้างสิทธิครอบครองปรปักษ์บ้าง อ้างหนี้สินเก่าๆของพ่อแม่บ้าง บีบจนโกตีน้องชายแท้ๆ ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ที่ซุกหัวนอน วันตัดสินคดี โกตีมองหน้าพี่ชาย น้ำตาลูกผู้ชายมันไหลพราก แกไม่ได้เสียใจที่เสียเงินนะครับ แต่แกเสียใจที่เสียพี่ชายคนเดิมไป โกตีตะโกนลั่นศาลเลยว่า เฮียอยากได้ เอาไปให้หมด แต่จำคำวัวไว้ เงินพวกนี้ เฮียจะไม่ได้ใช้มันอย่างมีความสุข มันจะเป็นไฟเผาใจเฮียไปจนวันตาย หลังจากนั้นไม่นาน ด้วยความตรอมใจ โกตีก็ล้มป่วยและเสียชีวิตลงอย่างโดดเดี่ยว ในห้องเช่าเล็กๆ ข่าวการตายของน้องชายรู้ไปถึงหูเฮียเม้ง ถามว่าแกเสียใจไหม ลึกๆคงมีบ้าง แต่ความโลภมันดังกว่า แกคิดเข้าทางตัวเองว่า ก็ช่วยไม่ได้ อ่อนแอก็แพ้ไป และในที่สุด สมบัติทั้งหมดก็ตกเป็นของเฮียเม้งแต่เพียงผู้เดียว เฮียเม้งรวยสมใจครับ ขายที่ดินได้เงินสดมากองเต็มบ้าน แกเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ แต่แปลกครับท่าน นับตั้งแต่วันที่น้องชายตาย เฮียเม้งไม่เคยนอนหลับสนิทสักคืนเลย ชาวบ้านละแวกนั้นแล้วว่า ดึกๆดื่นๆจะได้ยินเสียงคนเดินวนเวียนอยู่ในบ้านเฮียเม้ง ทางที่แกอยู่คนเดียว บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนคนลากของหนักๆ ครืด ครืดไปตามพื้น คืนวันเกิดเหตุ เป็นคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง เฮียเม้งแกขนเงินสดที่เพิ่งเบิกมาเตรียมจะไปลงทุนใหม่จำนวนหลายสิบล้านบาท มาวางกองไว้บนเตียงนอน แกคงคิดว่าการนอนกอดเงินคือความปลอดภัยที่สุด แกปิดประตูล็อกกลอนแน่นหนา นั่งนับแบงค์พันทีละปึก ทีละปึก ทีละปึก แต่ในขณะที่กำลังนับเงินอยู่นั้น จู่ๆไฟในบ้านก็ดับพรึบ เหลือแต่แสงฟ้าแลบแวบวาบเข้ามาทางหน้าต่าง ท่ามกลางความมืด เฮียเม้งได้ยินเสียง เสียงที่คุ้นหู เสียงเรียกชื่อแก เฮีย เฮีย เสียงนั้นไม่ได้มาจากนอกห้อง แต่มันดังมาจากกองเงินที่อยู่ตรงหน้าแก รุ่งสาว ลูกน้องเห็นเฮียเม้งไม่ออกมาสั่งงาน จึงพังประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำเอาเขาอ่อนเลยครับ เฮียเม้งนอนสิ้นใจอยู่บนกองธนบัตรมากมายมหาศาล มือทั้งสองข้างกำเงินแต่แบงค์พันแน่นจนยับยู่ยี่ ใบหน้าบิดเบี้ยวเยเก เหมือนเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต และที่สำคัญดวงตาคู่นั้นเบิกโพลงแดงก่ำจ้องมองไปที่ธนบัตรในมือตัวเอง ตำรวจสันนิษฐานว่าแกคงหัวใจวายเฉียบพลัน แต่ชาวบ้านเขาลือกันให้แซดเลยว่า สิ่งที่เฮียเม้งเห็นในวินาทีสุดท้ายบนแบงค์พันใบนั้น อาจจะไม่ใช่รูปใครที่ไหน แต่เป็นใบหน้าของโกตีน้องชายที่แกโกงมา ที่กลับมาทวงสัญญา นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ตายตาไม่หลับของจริง สมบัติผลัดกันชม แย่งชิงกันแทบตาย สุดท้ายสิ่งที่ได้ติดตัวไป มีแค่บาปกรรม และเงินกองโตที่ตัวเองไม่มีโอกาสได้ใช้ แม้แต่บาทเดียว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นกำลังใจและสร้างสรรค์เรื่องเล่า ผมมีลิงก์สินค้าให้กดสั่งซื้อเพื่อสนับสนุนช่อง เข้าไปกดดูสินค้าได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ คนไทยสนับสนุนกันอยู่แล้ว วันนี้ขอสิ่งดีๆ จงมีแด่ท่าน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคน ขอบคุณครับ